อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกิน อยู่ดี deck ที่ทั้งเก่งทั้งป่วนตอนเนี้ยต้องยกให้ Guzzlord เลยครับ เพราะว่ามันมีท่าตีสองจี้ที่จะทอยเหรียญถอดจี้อีกฝ่ายเหมือนแก๊ง Rocket ถอดจี้จนเขาออกเกมหนีเนี่ยยังทำมาแล้ว แถม retreat cost สี่เนี่ยดันไม่ใช่ปัญหาเลย เพราะว่าเรามีเซเลทิล่าที่ทำให้เราสลับตัว Ultra Beast ไปมาได้เรื่อยๆทำให้ deck เนี้ยมีท่าเล่นเยอะมาก แต่ตัว Guzzlord เองเนี่ยมันค่อนข้างช้า ตาไหนที่ deck อีกฝั่งก็ช้าเหมือนกัน แล้วเราต้องทำเกมบุกก่อนเนี่ยก็ให้เป็นหน้าที่ของยูซูลอยครับกับ ability ที่ทำให้ damage พิษเนี่ยแรงขึ้นอีก สิบ หน่วย ถึงท่าตีจะเป็นสองจี้ สามสิบ damage แต่บวกกับพิษขาไปเนี่ยก็ ห้าสิบ แล้ว อาจจะดูไม่แรงมาก แต่เรามี สอง ตัวได้ไงครับ ก็เพิ่มเข้าไปเป็นพิษ สามสิบ damage อะแถมเราใส่ Poison Dart ที่ทำให้เวลาโดนตีเนี่ย คนที่ตีจะติดพิษด้วย คือเอาซูลอยมายืน boost damage พิษเฉยๆก็เท่แหละครับ แล้วเรายังมีการ์ด follow up สุดโกงอย่างลูซามีน โดยมีเงื่อนไขว่าจะใช้ได้ก็ต่อเมื่ออีกฝั่งเนี่ยได้แต้มแล้วครับ เราจะสามารถดึงจี้จากสุสานสองจี้ไปแปะที่ Ultra Beast ของเราได้ คือแบบ Guzzlord ล้มก็เอาเซเลสซิล่าขึ้นมาซัดต่อได้อะไรเงี้ย แล้วมันประยุกต์ใช้ได้เยอะมากเลยครับ เพราะว่าหลังจากที่ผมลองเล่นมาสักพักเนี่ยรู้สึกว่า deck มันสนุกมาก เพราะว่ามันเล่นยากมากเลยอะคือตอนที่ยังไม่เข้าใจ concept มันเนี่ยแพ้ยับเลยอะแต่พอเริ่มเข้าใจแล้วเนี่ยยอมรับเลยครับว่าแอบโกงเอาเรื่อง เพราะว่าความสามารถจับฉ่ายมันเนี่ยมีเยอะมากๆ และที่มันเล่นยากมากๆเนี่ยเพราะว่าในหนึ่ง turn เนี่ยเรามีทางเลือกเยอะมากๆครับ การมีเซเลทิล่าที่มันสลับตัวได้ทุก turn นะครับ มันเปิดโอกาสให้เราเลือกว่าจะใช้ใครบุกใครแทงค์แล้วพอล้มเนี่ยจะใช้ลูซิมีนโยนจี้ไปไหนต่อ แล้วมันเป็นแบบนี้ทุกตาเลยครับ ยิ่งถ้าเราเข้าใจว่าเราต้องเรียงลำดับแบบไหน เพื่อให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดในการสู้กับ deck ของอีกฝ่ายเนี่ย มันจะเป็น deck ที่เก่งมากเลยครับ แต่ว่าเราก็ยังมีท่าไม้ตายอยู่ คือในจังหวะที่เราทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย เราก็ยังสามารถส่ง Guzzlord ขึ้นไปถอดจี้อีกฝ่าย เพื่อคดีพลิกได้ครับ ถอดแบบเนี้ย